เราแค่มีความรู้สึกว่าตอนเราคบกันก่อนที่จะตกลงเป็นแฟนกันเรารู้สึก happy กันกว่านี้
ครับ อ่าฮะ ครับเดี๋ยวแน่นอนทุกคนตอนแรกมันก็
ไม่ไม่ยังไม่ตกลงเป็นแฟนนะ
เออ
แต่พอเป็นแฟนแล้วเหมือนที่คุณบอกกราฟมันดิ่งขึ้นน่ะ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นยูไม่คาดหวังอะไรมากเปล่า
เลย
ใช่ไหม ไม่จิ๊บ
ก็ bye bye
จิ๊บทำจิ๊บทำงานตรงนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วอย่างที่ยูรู้อะแล้วจิ๊บเห็นปัญหาเรื่องความรักของคนเยอะมากเกือบ สองพัน แล้วดีไม่ดี สองพัน กว่าแล้วสิ่งที่แม่งเกิดขึ้นคือแบบรูปแบบของความรักในสังคมหรือที่ที่เรา มีความเชื่อกันอะ มันไม่ค่อย work นะเว้ย การคาดหวังแม่งเกิดจากภาพที่เราคิดว่าเราอยากเป็นแบบ คนนู้น แบบนี้แบบนั้นแต่ในแต่ละเคสมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าคนสองคนเติบโตมันคนละแบบถูกไหมคราวนี้ จุดแรกเนี่ยตอนที่ไม่คาดหวังมันคือ part ของการเรียนรู้
อืม
แล้วจะ work ไม่ work เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ วิธีคิดของคนทั่วไปคือเมื่อเจอกันต้องทำให้ work ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ใส่หน้ากากไง
ใช่อ่าใส่หน้ากากบังคับหรือหาทางให้แม่ง work หรือหรือ
พอเป็นแฟนแล้วนะเอา
ใครชนะใครแพ้อ่าปึ้งปึ๊กแต่ตอนก่อนเป็นมันมันมันมีกำแพงมันมีระยะอยู่ที่เราไปล่วงล้ำตรงนั้นได้แต่แม่งดันเป็นจุดที่ work ที่สุดคราวนี้ถ้าแม่งค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
แล้วมันก็สร้างความประทับใจในการเจอทุกครั้งเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการเรียนรู้แล้วถ้ามันไม่ work ก็มันก็ไม่ work ก็จบปะวะแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
มาปุ๊บเนี่ยสมมุติแล้วโอ๊ยตกลงเป็นแฟนกันนะตั้งแต่วันนี้ปั๊บข้างในแม่งเปลี่ยนทันทีเลยอะ แต่งตัวอย่างนี้ลงไม่ได้นะเว้ย อ่ะอยู่ไปไหนเนี่ยสมมุติเล่นๆอยู่ลืมโทรศัพท์ไว้จริงๆแล้วอยู่หายไปทั้งคืนอย่างเงี้ยไอ้นี่ทำไมทำไมทำไมคนนี้ต้องคิดลบหมดเลยอะ เพราะความคาดหวังอะ
คืออะไรอะอยู่ลืมโทรศัพท์
ถูกป่ะ อ่ะสมมุติ เราเป็นแฟนกันแล้ววันหนึ่งอยู่ออกไปเที่ยวกลางคืนแต่เสือกลืมโทรศัพท์ไว้ในแท็กซี่อ่ะติดต่อไม่ได้ทั้งคืนไอ้นี่คิดลบก่อนเลยเห็นป่ะ
no เอาเบอร์คนอื่นโทรหาบอกดิ
ก็ใช่แต่บางคนไม่โทรไงเพราะว่าตอนที่มันไม่สมมุติถ้าไม่เป็นแฟนกันน่ะหายก็ก็หาย
เออเออใช่
อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วพอพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บโทรกลับไปเออลืมโทรศัพท์เมื่อคืนเออเธอเป็นไรเปล่าโอเคเออซื้อโทรศัพท์ใหม่ยังทุกอย่างมันโคตรชิลเลยอะ
ใช่ อืม
แต่พอเป็นแฟนปึ้งแม่งกลายเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันเดี๋ยวนั้นเลยทั้งทั้งที่เขายังไม่คู่ควรจะเป็นเจ้าของ
เราอะ เรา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 กำลังจะบอกว่าเรากลับเป็นตรงข้ามด้วยซ้ำนะแต่ผู้ชายมันเป็นกับเราเยอะมากกว่าบางทีเรารู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำ
ด้วยซ้ำ ครับ ครับ
เราเลยเราเลยเหมือนแบบ
ครับ
ทำกลับเพื่อให้เขารู้สึกว่าเรารู้สึกยังไง
อ๋อ
เออสมมุติว่าเขาเช็คโทรศัพท์เราเราไม่ได้อยากเช็คโทรศัพท์เขาแต่เราก็เช็คบ้างนานๆเช็คทีก็สะดุ้งเหมือนกัน
ครับ ครับ เขาคงไม่อยากเสียอยู่ไปอะไรอย่างเงี้ยจะหายไงอย่างนี้ได้ที่ไหนอีกแล้ว
เพราะว่า เพราะว่า เวอร์ เออ เวอร์เวอร์ไม่หรอก ไม่ขนาดนั้น
ใช่ไหมเขาก็จะไปหาที่ไหนเงี้ยแซ่บใช่ไหมยิ่งกว่าลาบหมู
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวเจ้า โกรธเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ป่ะมันก็เป็นธรรมดา
ทำไมอ่ะผู้หญิงแซ่บๆเยอะแยะ
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าตอนที่อยู่เป็นถ่าย
โอเค
ไม่ anyway นั่นแหละ ถ้าเราถ้าถ้ามันเปลี่ยนวิธีคิดนะ มันจะชิลแต่แต่ทุกคนเร่ง อยากมีแฟนต้อง work เดี๋ยวอายุเท่านี้จะขึ้นคานชาวบ้านก็มีกันหมดแล้วอะไรเงี้ย
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ตอนนี้ไม่อยากมีแฟนแล้วก็ไม่อยากมีลูกไม่อยากมีครอบครัวไม่อยากมีอะไรเลย อยากแบบว่าคุยกับใครแล้วสบายใจจบ
คุยกับใครสบายใจแล้วถ้ามันสบายใจไปเรื่อยๆแล้วมัน work นั่นแหละ